เอามาชมการแข่งขันคู่แรกวันนี้ครับฟุตบอลลีกพูนซับลีก 5 เป็นทางด้านไฟเดไนท์ FC ครับ XNK Service บายชาหมูน้อยครับอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินพบกับทางด้านทีมงานอัลฟาครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดง เป็นลูกทุ่มของทางด้านอัลฟาครับบริเวณจากขวา
วิ่งดีเหรอ
แต่แม่งยุงกัดกูด้วยทีเดียว บอลลูนอย่างเบาเลยเนี่ย ไป บอลลูนอย่างเบาเลยเว้ย ยิงแล้วแม่งเต็มคออย่างเดียวอ่ะ
เอาละครับบอลอยู่ที่ทางด้านแดนนี่แหละครับแดนหลังจากทางด้านเจ้าทิว ขับเคลื่อนมาให้ทางด้านเจ้าไผ่ครับนี่ยัดมาที่เจ้าฟิล์ม เจ้าฟิล์มย้อนมาที่ทางด้านเจ้าทิวเบียดมาฝั่งทางด้านซ้ายนี่แหละครับทางด้านเจ้าอุ้ม ออกตีมาให้เพื่อนฝั่งทางด้านซ้ายยัดมาทางด้านเจ้าฟิล์มเอ้าโดนฉกมาจากเท้าทางด้านครูต้นโยกขวาจะจบได้หรือไม่แล้วก็ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ชิปมาแม่ แล้วผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกทุ่มของทางด้านไฟใน FC ครับโดนตะข่ายด้านบน ผมมาให้จาด้า จานด้าแม่ดวลกันทางด้านจะอุ้มครับแล้วผู้ตัดสินชี้บอกว่าเป็นลูกทุ่มของทางด้านอัลฟาครับ เอาทุ่มไกลมา ที่ทางด้านโกแทนโมงย้อนมาที่ทางด้านครูต้นครับเก็บบอลจังหวะ2ไม่ได้พาลำเลียงบอลแม่กะจะแบกตี ก็ยังไม่ผ่านด้านอัลฟาครับนี่เลยเป็นผู้สลับทัดบอลตัวเองออก <laughs> ทุ่มขนานเส้นมาไม่ดีพออยู่ทางด้านจ่าโดมศรีวกร ย้อนมาที่นะครับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านดำเบนครับตั้งกันใหม่ แล้วก็ยกตรงโด่งมาให้ทางด้านครูต้น แรงเกินไปครับโจนี้ครับออกหลังไป
อย่าว่า
เริ่มเล่นกันใหม่จากปากประตูครับของทางด้านอัลฟาครับอย่างทางด้านเจ้าทิว
ต่อวันกันดีเนี่ย
เอาละครับอยู่ทางด้านนี้แหละครับทีมงานอัลฟาแม่ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นสภาพสนามครับอาจจะลื่นนะครับเนื่องจากฝนตก ตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ ให้ระมัดระวังกันด้วยครับจังหวะ 50-50 แล้วก็ลูกออกข้างไปแล้วครับนักกีฬาจะรู้แล้วว่าออกอย่าผลักเพื่อนโดยเด็ดขาดนะครับออกข้างออกหลังนะครับห้ามผลักเพื่อนเลยห้ามแถมเพื่อนโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยครับของทุกๆท่านครับ อันตรายถึงชีวิตครับ เอาละครับยังอยู่การครอบครองของตลาดเจ้าต้น นี่แหละครับแตะบอลยาวครับออกหลังไป เอาละครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมงานนี่แหละครับ ไปนะ FC อย่างทางด้านคูนองย้อนมาที่ทางด้านจาด้าครับนี่แหละครับยังต่อไม่ได้ย้อนมาหาทางด้านดาบเบนครับนี่ผู้รักษาประตู ย้อนมาทางด้านจาด้าอีกครั้งหนึ่งแทงมาแดนกลางอย่างทางด้านคูนอง นี่แหละครับผมบอกเลยด้วยสภาพสนาม <laughs> โอ้ ลงไม่เป็นท่าเลยเว้ย
บอลกลาง
เอาละครับฝั่งด้านซ้ายครับนี่โดนจิ้มออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมงานนี่แหละครับอัลฟา ผมมาที่ด้านเจ้าฟิล์มพักอกลง เก็บลูกฟุตบอลให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาละครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านอัลฟาครับอย่างทางด้านเจ้าฟิล์ม ย้อนมาให้ทางด้านโกอุ้ม ถือมาที่ทางด้านเจ้าฟิล์ม
งั้นว่าช่างโก้
โยกขวาติดทางด้านนี่แหละครับจ่าดุ
เดี๋ยวมันใครบ่
และก็นี่เลยครับย้อนมาที่ผู้รักษาประตูผู้เล่นนัมเบอร์วันเอ้าชิบหายแล้วจังหวะนี้อยู่ทางด้านเจ้าต้นใส่ขวาเรียบ
ถ่ายไปเลยไม่ต้องรับ
ยังอยู่แม่ยังอยู่ครับยังเป็นการครอบครองของทางด้านโกอุ้มตีบอลมาที่แดนบนคือมาที่เจ้าอุ้มครับยกมาฝั่งทางด้านขวาถึงไม่ถึงยังไม่ถึงครับแต่ทางด้านเจ้าไผ่ เจ้าไผ่ยังไปไม่ได้ย้อนมาที่เจ้าโกอุ้มอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
เอาละครับผ่านมาได้สำหรับทางด้านทีมงานแม่ยังฉกไม่ได้ครับทางด้านเจ้าโดมแทงมาให้ทางด้านเจ้าต้นพลิกได้หรือไม่ยังอยู่ทางด้านเจ้านี่แหละครับจ่าโดมศรีวกรเลี้ยงกี้เลี้ยงกี้โอ้โหผ่านมาระวังกันด้วยเจ้าแม่ ยังไม่ได้ครับยังอยู่ทางด้านเจ้าไผ่ยัดมาที่กลางสนามแล้วก็พลิกมาโดนฉกมากระจาด้าใส่ท้าย
อืม
ยังอยู่โอ้โห ยังติดทางด้านเจ้าถิว ยกมาเสาสองแล้วก็โบกเต็มหัว ยังไม่ผ่านนี่แหละครับยังครอบครองบอลอยู่กับทางด้านทีมงาน
โอ้โห
นี่เอาปากแตะไปจังหวะนี่ ดาบเบนครับออกมาไว้ ออกมาไว้ครับจังหวะนี้ครับนี่เคลียร์มาแดนบนก็ยังไม่เข้าใจกัน เป็นลูกเริ่มเล่นจากปากประตูของทางด้านอัลฟา
เต็มตัวไป วอร์มก่อนวอร์มก่อน
อยู่ที่บอลก็เป็นทางด้านเจ้าทิวครับนี่ย้อนมาที่ทางด้านโกอุ้มไม่ใช่อุ้มธีรทรนะครับนี่คนละอุ้ม อันนี้อุ้มบุญ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ครับขอบพระคุณมากเริ่มเล่นกันใหม่อย่างธนดาเบนครับย้อนมาที่ทางด้านนี้ครับอาจารย์น้อง ครับย้อนมาฝั่งทางด้านขวาโกแทนโอ้โห แม่การจังหวะไม่ดีครับสำหรับโกแทนครับบอลกระชอกออกหลังไปเสียแล้ว เป็นลูกคะแนนที่ครับของทางด้านทีมงานอัลฟาครับบริเวณนี้แหละครับมุมธงฝั่งทางด้านซ้ายเล่นสั้นๆเล่นง่ายๆมาแล้วก็ผู้ตัดสินชี้บอกว่ายังได้เป็นลูกคอร์เนอร์ครับฝั่งทางด้านซ้ายของทางด้านทีมงานอัลฟา อยู่ทางด้านเจ้าฟิล์มแตะบอลยาวเตะบอลยาวมาทันมาจังหวะนี้เอายังอยู่ทางด้านจ่าโดมขึ้นมา3-1 3-1อาจารย์ด้าจะให้ทางด้านเจ้าเทครับแม
เมื่อมัน่เหนื่อยดีชิบหาย
ยังไม่ผ่านครับนี่เอาไปใช้เจ้าเทเป็นทางด้านเจ้าต้น โยกดวล1-1 กับนี่แหละครับลูกศิษย์กับอาจารย์จะไปอย่างไรยังไงกันต่อและตะวันมาติดทางด้านนี้ครับเจ้ามาถิวเจ้าถิวยกแดนบนไม่แล้วครับแดนบนทันไม่ทันแม่ยังไม่ทันครับจังหวะนี้ครับเป็นลูกทุ่มของทางด้าน
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อน เพื่อนมาเนี่ย เพื่อนกูบอกอะไร ไอ้เวียเนี่ยรู้ดีเฮียเนี่ย กูเกลียดมึงมากเลยรู้ดีใช่ไหม
ไอ FC อยู่ทางด้านนี่แหละครับโกแทนครับทุ่มยัดมาที่แดนกลางจากทางด้านดาด้าตะวันซ้ายมา ยังอยู่ ชนคาน แม่ขานสนานครับนี่ในการเปลี่ยนตัวครับขอบพระคุณมาก โอ้นี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับนี่เพื่อไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน ในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับตัวสำรองต้องอยู่จุดกึ่งกลางสนามเท่านั้นนะครับตัวจริงจะออกฝั่งไหนก็ได้ อยู่ทางด้านแดนกลางจากทางด้านดำฟิล์มต่อฟิล์มปั๊มบอลมาจังหวะนี้ไม่ได้พอครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านนี่แหละครับทีมงานไปเดไนท์ FC X NK Service by ชามูน้อยครับ นี่ครับขอบคุณมากในการเปลี่ยนตัวสุดยอดเลย ไอ้โกอุ้มเอ็งออกไปทำไม <laughs> ว่าแล้ว แม่ปีละครั้งครับนี่น้องชายบอกว่าพี่ผมขอเตะปีละครั้งพอ <laughs> โอ้วัยรุ่นพลังใบ นี่ อาชนะเจ้าฟิล์มตีบอลมาฝั่งขวาเร็วจีทันไม่ทันอยู่ทางด้านคูนองนี่แหละครับเบียดบังไว้ก่อนแล้วก็ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของตาดาดีแล้วครับของตาดาไปได้อย่างตาดาอาจารย์น้อง AD Design ใช่ไหมใช่ไหมโก้ AC Design นี่เจ้าของเพจครับแม่สั่งได้ตามใจชอบเลยส่งเร็วงานด่วนงานเร่งรับทุกงานทางด้านคูนอง ไหวมาดึงเจนมาและเป็นทางด้านบังฟิล์มและผู้ตัดสินบอกว่าฟาว เสียเลย เอาเกมออกไปได้หรอก ในการฟาวล์กรณีแดนรุกครับห้ามเล่นเร็วทุกกรณีนะครับฟังเสียงสัญญาณจากผู้ตัดสินอย่างเดียว
เอาไม่อยู่ใช่ไหม
ถ้าเป็นเกมรับนะครับในแดนตัวเองครับ
เอาไม่อยู่ใช่ไหมพี่
บอลต้องตรงจุดนะครับบอลต้องนิ่งถึงจะสามารถเล่นเร็วได้ กฎกติกาอย่างชัดเจนครับ
ถ้าเรามียิงไกลแถว
เจ้าทิวใส่ขวา ออกหลังไป ไอ้ทางด้านดับเป็นครับย้อนมาฝั่งทางด้านขวาอย่างทางด้านโกเทสตัวเปิดมาอยู่ทางด้านเจ้าต้นนี่แหละครับเจ้าต้นจะลองจบหรือไม่แล้วก็ตวัดขวาเหลี่ยม
พี่เดียวพี่เดียว
ไอ้โก้เอ้ยเพื่อนมึงเองไม่มองมาเฮ้ย วันนั้นบอลมันเข้าไปแล้ว
เพื่อน สลับกับนัดไหมล่ะ
ไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวเพื่อนเล่น
พี่ตัดมายิงเลยฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ยิงยากพี่สลับฝั่งไก่นัดเลย
เอาละครับบอลที่เจ้าทิวครับย้อนมาที่ทางผู้เล่นเบอร์8 28ทางด้านแฟตต้าย้อนมาให้ทางด้านผู้เล่นเบอร์12เปลี่ยนมาฝั่งซ้าย
ผู้แม่งจ่อๆ
ฝั่งซ้ายโดดนี่แล้วครับอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายใครวะนะไอ้น็อตน้อย ใช่ไหมวะเฮ้ยใช่มันไหมน่ะ
ไอ้สามแห่งมาท่วง จริงๆคอนเทนต์
ทำไมอ้วนขึ้นวะใส่เสื้อแมนยูมาจำไม่ได้เลย
ถามเฮียแล้ว เฮียอนุญาตแล้ว
อาจจะทีนครับย้อนมาที่ด้านน็อตนอนน้อยนะเนี่ยไปแล้วบิดมาฝั่งขวาอยากทางด้านผู้เล่นนัมเบอร์12ย้อนมาที่พี่ครับเจ้าทีนศิริวัฒน์คืนมาที่ฝั่งทางด้านขวาแม่โดนจิ้มออกข้างไปแล้วผู้ตัดสินบอกว่า
ต้นหลังครับพี่
โอ้ทุ่ม ทุ่มมาให้ทางด้าน อัลฟาย้อนมาที่ทางด้านบังฟิล์มขยับขยับมาที่แม่กาจะให้ทางด้านเจ้าทิวครับจังหวะนี้ครับลองออกข้างไป
11 นาทีแล้วพี่
ต้นสลับฝั่งไปยิงฝั่งนู้นไหมพี่ สลับฝั่งไปยิงฝั่งไอ้นัทไหมไอ้นัทอยู่ฝั่งนี้นะพี่ ฝั่งนี้มันยิงยากพี่เดี๋ยวมันออกนอกประตู
เอาละครับอยู่ทางด้านเจ้าต้น โยกหลอกคืนมาที่แม่เปลี่ยนทางด้านน็อตน้อยนะเนี่ยใส่ซ้ายโยกขวาเรียบ
โอ้
เฮ้ ฮอต แม่ เป็นทางด้านอัลฟาครับออกนำไปก่อนครับ1แล้วก็1ตรง จากผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างทางด้านน็อตน้อยนอนนะเอ้ยใช่ไหมวะ <laughs> เอ้ยมาใส่เสื้อแมนยูมาทำไมวะเนี่ย แม่มีทั้งนักเตะอาร์เซนอลมีทั้งนักเตะแมนยูโอ้ย คือมาที่แฟนต้า ขยับขยับมาที่ทางด้านเจ้าทีม
นอนไปเลยครับ
ขนานเส้นมายังไม่ผ่านคูนองครับนี่สกัดออกข้างไป
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างในดีกว่ามั้ย ยุงกัดนะเว้ย
คู่ต่อไปครับเป็นทางด้าน
อะ
SMT ฟุตบอลคลับครับพบกับทางด้านไฟเดไนท์ ยูไนเต็ดครับ X เจเปิลอาหารตามสั่ง อยู่ในสภาพที่พร้อมเลยนะครับคู่ต่อไป เป็นลูกทุ่มของทางด้านเจ้าทีมครับสิริวัฒน์ทีมงานนี่แหละครับอัลฟา ไปจับทางแล้วผู้ตัดสินชี้บอกว่าเป็นลูกทุ่มของทางด้านทีมงานนี่แหละครับไฟเดไนท์
อะไร ไปไหนไม่เอาไม่ถือ
XNK Service ครับอย่างทางด้านคูนอง ย้อนมาที่ทางด้านดาเบน ขยับขยื่นมาที่โกแทน โกแทนไปยังไงอย่างไรกันต่อครับนี่ยังตามหลังอยู่1และกัน1ตรงครับเปลี่ยนมาที่ทางด้านเจ้าน็อตไม่ใช่คือมาที่ดาเบล โอ้รักษาฝั่งผม
ยิ้ม
ดาเบลคืนมาที่จ่าโดมศิวกร นี่ครับจะมีเพื่อนขยับขยื่นแดนบนหรือไม่แน่อาจจะให้ทางด้าน นี่แหละครับโกแทนครับยังไม่เข้าใจกัน
ดีมากเลยที่มา ดีมากเลย ตัวจริงเด้อมันเนี่ยตัวจริง
แล้วผู้ตัดสินบอกว่าทุกทีม
ตัวจริงเด้อ
หัวจะปวด ผู้ตัดสินบอกว่าแขนต้องตึงข้ามศีรษะครับในการทุ่มครับไม่กระโดดไม่ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งไม่ชูดบาสไม่คว้างบอล เอาละครับจ่าโดมมีโอกาสส้มหล่นเรียบร้อย
ฮะ
เฮ้ฮอต
อีก1 นาทีพี่14แล้ว
เอาละครับกลับมาเสมอกันอยู่ที่1-1เลยครับจ้า ส้มหล่นส้มหล่นหมูหล่น นี่มันเมือบเลย เจ้าน็อตยกมายังอยู่ทางด้านเจ้าต้นครับเก็บบอลจังหวะนี้ไม่ได้ดวล1-1กับทางด้านนี้นะครับเอาตัวรอดมาจิ้มมาให้จ่าโดมจ่าโดมจ่าโดมจะผ่านทางด้านทีมหรือไม่คือมาที่เจ้าต้นแล้วก็ย้อนมาที่ทางด้านนี้นะครับติดทางด้านน็อตน้อยนอนนะเนี่ยคืนมาที่ฝั่งทางด้านขวาแล้วก็ผู้ตัดสินบอกว่า เสียเลย
ไอ้ไปลงเนี่ยเขาประท้วงเนี่ยไอ้สามนี่ไม่ประท้วงเลยนะยิง
อยู่ที่บอลก็เป็นทางด้านนี้แหละครับทีมสิริวัฒน์ ผู้ตัดสินให้เสียงสัญญาณแล้วก็พร้อมแล้วเรียกขวาไปจังหวะตวัดนี้แม่ยังไม่ผ่านทีมงานไปไหนครับแล้วผู้ตัดสินบอกว่า หมดเวลา